ด่วนชี้เป้าพื้นที่รับมือฝนตกหนักข้ามคืน พรุ่งนี้ เก้า กันยายนทุกภาคทั่วไทยเจอฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในค่ำคืนวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในขณะที่วันพรุ่งนี้ทุกภาคจะมีฝนตกต่อเนื่อง พื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย มีเพียงเมฆครึ้มเข้าปกคลุม บางพื้นที่มีเมฆครึ้มลอยข้ามไปเท่านั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้นด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงและร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนส่งผลทำให้ในค่ำคืนวันนี้บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกอาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นในวันที่ เก้า กันยายนจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ บางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ทั้งในเขตชุมชนเมืองที่การระบายน้ำค่อนข้างยากลำบาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำให้ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายนบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่อิทธิพลของลมมรสุมที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยโดยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงประกอบกับร่องมรสุมที่เริ่มขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่บางพื้นที่มีฝนตกหนักมากและมีฝนตกหนักแช่อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุดคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคตอนบนของภาคมีฝนน้อยส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมในทะเลยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สภาพอากาศที่ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงภัย อันได้แก่บริเวณพื้นที่รับน้ำ พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำสายหลักและริมลำคลอง พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยนะคะ ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวัง เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนมักจะลื่นจึงอาจส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ทุกท่านติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ